รู้แล้วบอกให้รู้ การที่ผมออกเดินทางเพื่อแสวงหาสัจธรรมสูงสุดนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สมควรต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับผมถาม ก็ใช่ทุกคนที่เป็นนักพรตนักบวชหรือเป็นผู้ที่รู้ว่าตนเองอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์และกำลังแสวงหาการพ้นทุกข์ต่างก็ใช้กรรมวิธีนี้เหมือนกันหมดนั่นคือการแสวงหาที่พึ่งหรือแสวงหาการพึ่งพาจากสิ่งภายนอกและนี่คือคำตอบของคำถามที่ฉันพูดว่าพระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่แปลกประหลาดจากที่คนส่วนใหญ่สอนในสมัยนั้นหัวใจสำคัญของสัจธรรมที่พระพุทธเจ้านำมาบอกในครั้งนั้นเปรียบเสมือนการประกาศอิสรภาพให้กับทุกคนว่านับจากนี้เป็นต้นไปพวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครอีกต่อไปไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพิธีกรรมสถานการณ์หรือช่วงเวลารวมถึงความรู้จากภายนอกทั้งหลายทั้งปวงพระพุทธเจ้า มาเพื่อบอกความลับว่าทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองสามารถค้นพบสัจธรรมสูงสุดได้ด้วยตนเอง การรู้ด้วยตนเองหรือที่เธอเรียกกันว่าการตรัสรู้ซึ่งทุกคนสามารถทำได้โดยผ่านสภาวะหนึ่งที่เรียกว่าการเข้าถึงความเป็นพุทธะที่อยู่ภายในตนเองขอเพียงแค่ตระหนักรู้ให้ได้ว่าตนเองนั้นมีความเป็นพุทธะอยู่แล้วพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครอีกไม่พึ่งแม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเองซึ่งเขาได้ทำเป็นแบบอย่างโดยบอกว่าขณะนี้พระองค์เป็นพุทธะแล้วเขาจึงมาบอกให้ทุกคนเป็นพุทธะอย่างที่เขาเป็น หากผู้ใดฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดและสามารถทำความเข้าใจได้ก็สามารถบรรลุสัจธรรมได้ทันทีโดยไม่เลือกเพศวัยชนชั้นหรือการศึกษาทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนี่จึงเป็นความแปลกประหลาดในวิธีการสอนเพราะเวลานั้นการเรียนรู้จะต้องผ่านการศึกษาให้รู้ในความรู้อย่างมากมีการทดสอบวัดผลมีการเลื่อนเป็นขั้นตามลำดับความรู้ส่วนวิธีการของพระพุทธเจ้าไม่มีลำดับขั้นและอยู่เหนือกาลเวลาเขาเสริม เหนือกาลเวลาหรือครับผมถามเพราะรู้สึกว่าคำนี้มันเร้าใจ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีการสั่งสมองค์ความรู้ไม่จำเป็นต้องมีการสอบเพื่อไต่ลำดับขั้นไม่จำเป็นต้องรอให้สุกงอมเหมือนกับผลไม้ที่ต้องอาศัยกาลเวลาใครก็ตามที่เข้าใจหลักการนี้ก็สามารถบรรลุได้ทันทีและเมื่อใดที่เขาเข้าสู่สภาวะนั้นได้แล้วเขาก็จะประจักษ์รู้หรือบอกตนเองว่ารู้แล้วด้วยตนเองเขาตอบการประจักษ์รู้ต่างกับการรู้อย่างไรหรือครับท่านพอจะขยายความตรงนี้เพิ่มได้ไหมครับผมถาม เธอลองจินตนาการตามฉันนะสมมุติว่ามีพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่งมองไปทางไหนก็มีแต่ความแห้งแล้งขัดสนและมีผู้คนอาศัยอยู่บนพื้นที่แห่งนี้มากมาย พวกเขาอยู่ที่นั่นมานานแสนนานจนเคยชินอยู่มาวันหนึ่งมีคนมาบอกพวกเขาว่ายังมีดินแดนอีกแห่งหนึ่งที่แตกต่างจากที่พวกเขาอยู่ราวฟ้ากับดินเพราะที่นั่นมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่สันติสุขพวกเขาจึงพากันเดินทางไปตามหาสถานที่แห่งนั้นกันแล้วก็พบกับกำแพงสีขาวสูงใหญ่ตั้งตระหง่านกั้นอยู่มันเป็นกำแพงที่ไม่อาจจะข้ามไปได้เพราะเมื่อมองขึ้นไปด้านบนก็สูงจนไม่เห็นจุดสิ้นสุดมองไปทางซ้ายและขวาก็ยาวจน ไม่เห็นจุดสิ้นสุด และกำแพงนี้ไม่มีประตูทางเข้าเลยสักประตู พวกเขาสังเกตเห็นว่าที่บริเวณใกล้กับกำแพงนี้มีผู้คนแต่งตัวแปลกๆ ยืนอยู่เป็นจุดๆ บางก็สวมเสื้อคลุมตัวยาว บางก็สวมหมวกรูปทรงแปลกๆ บางก็มีเครื่องประดับที่บ่งบอกถึงเกียรติยศหรือชนชั้น บางก็ไม่ใส่เสื้อผ้า ไว้ผมยาวรุงรัง มีดินโคลนพอกไปทั่วตัว พวกเขาแต่ละคนต่างมีเอกลักษณ์และแบบฉบับเฉพาะตัว เช่นบางคนก็ถือหนังสือเล่มหนา อ่านออกเสียงดังๆ โดยมีผู้คนอีกจำนวนหนึ่งถือหนังสือแบบเดียวกันและอ่านตาม บางคนกำลังยืนอยู่บนแท่นที่สูงกว่าคนอื่น และพูดอะไรบางอย่าง เมื่อสอบถามก็ได้ความว่าบุคคลที่แต่งตัวแปลกๆเหล่านั้น ต่างกำลังบอกเล่า และอธิบายความเป็นไปของสิ่งที่อยู่ด้านหลังกำแพงนั้นว่ามันเป็นเช่นไร บางคนก็บอกว่าในนั้นมีแต่ความสุข มีแต่ความรื่นรมย์ บางคนก็บอกว่าในนั้นมีแต่ผลไม้และพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ บางคนก็บอกว่าในนั้นมีสัตว์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนผู้คนที่นั่งฟังพวกเขาเล่า หรืออ่านข้อความที่เคยบันทึกไว้ในหนังสือ ต่างก็ชื่นชมยินดี และตื่นเต้นที่มีโอกาสได้รับรู้ สิ่งที่อยู่หลังกำแพง บางคนสามารถจินตภาพตาม พวกเขาต่างยกย่องคนที่เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังว่าเป็นคนเก่ง สามารถอธิบายขยายความได้ลึกซึ้ง จนทำให้เข้าใจและเกิดความปิติสุข ดูเหมือนว่าทุกคนจะลืมไปเสียสนิทเลยว่าความตั้งใจแรกของการมาที่นี่คืออะไร และพวกเขาก็ไม่สนใจเรื่องการที่จะไปที่นั่นกันอีกแล้ว แต่กลับให้ความสนใจกับเรื่องราวที่คนเหล่านั้นนำมาเล่าให้ฟังมากกว่า จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งท่ามกลางผู้คนที่กำลังง่วนอยู่กับการฟังเรื่องราวของโลกหลังกำแพง ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า นี่เรามัวทำอะไรอยู่ เรามาสนใจอะไรกับสิ่งที่เขาบอก จากนั้นเขาจึงหยุดที่จะฟัง หยุดที่จะอ่าน หยุดที่จะพึ่งพาคนอื่น และหันมาพึ่งพาตนเอง โดยเริ่มต้นหาคำตอบด้วยตนเองว่า ฉันจะเข้าไปข้างในนั้นได้อย่างไร และทันทีที่เขาตั้งคำถามกับตนเอง กำแพงที่เป็นแค่ภาพลวงตานั้นก็หายไปทันที สถานที่แห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นก็ปรากฏขึ้น วินาทีนั้นเองที่เขาได้ประจักษ์ด้วยตนเองว่า ในนั้นเป็นอย่างไร เขาไม่ต้องการคำอธิบายใดๆอีกต่อไป สิ่งที่เขาสัมผัสนั้นมันเป็นของจริง เป็นประสบการณ์จริง เขาจึงเลือกที่จะอยู่กับสภาวะนั้นต่อไป เขาตระหนักรู้ได้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องสนใจสิ่งที่ใครๆบอกอีกเลย บัดนี้เขาได้สัมผัสอะไรต่อมีอะไรด้วยตนเองแล้ว ความแห้งแล้ง ความขาดแคลน ไม่มีอีกแล้ว มันคือโลกแห่งสันติสุขที่ทุกคนแสวงหา เมื่อเขาประจักษ์ความเป็นจริงนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขาจึงคิดว่าน่าจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน โดยเริ่มชักชวนให้ทุกคนเลิกพึ่งพาการบอกเล่าของคนอื่น แล้วกลับมาใช้ความสามารถของตนเอง เขาย้ำ ฟังดูเหมือนว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ มันเป็นเรื่องที่ง่ายในสายตาของคนที่ไม่ยึดถือในความรู้ แต่มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนที่ยึดถือสิ่งที่ตนเองเคยรู้ โดยเฉพาะการยึดถือว่าสิ่งที่ตนรู้มานั้นถูกต้องที่สุด เพราะความรู้คือกระบวนการที่ทำให้เขามองไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง และเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่ยอมใช้ความสามารถของตนเอง สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นวิธีการเข้าไปสู่การรู้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงพูดว่าความรู้มีอยู่มากมายเหมือนใบไม้ในป่า แต่สิ่งที่ท่านสอนเป็นเพียงใบไม้ในกำมือ ขอแค่นำวิธีการนี้ไปทำให้สำเร็จผลก็เท่ากับได้รู้ หรือประจักษ์ต่อความรู้อย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งผู้ที่ทำตามวิธีการนั้นจะแน่ใจและมั่นใจด้วยตนเอง เพราะเขาได้ประจักษ์กับมันแล้ว เขาอธิบาย ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ทำไมยังมีคนที่ไม่รู้เรื่องนี้อีกมากมายล่ะครับ ผมถาม เพราะเขากลัวและอ่อนแอน่ะสิ เลยทำให้พวกเขาส่วนใหญ่พลาดโอกาสนี้อย่างน่าเสียดาย เขาตอบ อะไรนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับความอ่อนแอและความกลัวครับ ผมถาม หากเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างด้วยตนเอง หรือต้องเดินทางไปไหนด้วยตนเองโดยเฉพาะในที่ที่เธอไม่รู้ เธอก็จะไม่มั่นใจ เธอมักจะเกิดความกังวลหรือความกลัว และส่งผลให้เธอขาดพลังอำนาจ หรือขาดความกล้าหาญในตนเอง ฉันขอยกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมุติว่าเธอกำลังลอยคออยู่กลางแม่น้ำอันมืดมิด ถ้าเธอไม่รู้อะไรเลย เธอย่อมรู้สึกอ้างว้าง ไม่ปลอดภัย และแน่นอนที่สุดคือกลัว สมมุติว่าที่ฝั่งมีคนสองคนกำลังหาวิธีที่จะช่วยเธออยู่ คนหนึ่งโยนห่วงยางเป่าลมให้เธอเกาะ พร้อมกับโยนเชือกอีกเส้นหนึ่งให้เธอจับ เพื่อที่เขาจะได้ลากเธอเข้าฝั่ง กับอีกคนหนึ่งตะโกนบอกเธอว่าให้พยายามตีขาสลับไปมา เพื่อพยุงตัวให้ลอยไว้ จากนั้นก็สอนให้เธอใช้กำลังแขนขาของตัวเอง พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งมาตามทิศทางที่เธอได้ยินเสียง เธอคิดว่าเธอจะเลือกวิธีการช่วยเหลือของใคร ผมก็ต้องเลือกห่วงยางกับเชือกสิครับ ผมตอบ ใช่แล้ว นี่คือพื้นฐานเรื่องความอ่อนแอที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน เพราะคนส่วนใหญ่จะเลือกรับการช่วยเหลือจากผู้อื่นมากกว่า จะเลือกช่วยตัวเอง เขาตอบ ก็ในเมื่อมันสามารถทำให้ถึงฝั่งได้เหมือนกัน และมันก็ง่ายและเร็วกว่าด้วย ซึ่งถ้าผมว่ายน้ำไม่เก่ง การจะมาฝึกว่ายน้ำในสถานการณ์แบบนั้น มันอาจจะไม่ทันการ หรือมีความเสี่ยงมากกว่าไหมครับ ผมแสดงความเห็น ตอนนี้มนุษย์ทุกคนยังมีโอกาสและเวลา ฉันแค่กำลังเปรียบเทียบสภาวะพื้นฐานที่มนุษย์ทั่วไปเป็นกัน ในเมื่อเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความกลัว และกำลังแสวงหาวิธีการที่จะออกจากความกลัวนั้น ส่วนใหญ่มักจะมองหาที่พึ่ง มองหาความช่วยเหลือก่อนเสมอ ที่จริงมนุษย์ทุกคนแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เริ่มต้นด้วยการแสวงหาจากภายนอกก่อนเหมือนกัน เนื่องจากทุกคนยังอยู่ในความไม่รู้ และความรู้ที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องรู้ คือไม่รู้ว่าเขาสามารถเข้าถึงการรู้นั้นด้วยตนเอง นี่คือการรู้ที่จะเป็นกุญแจไขไปสู่ความรู้อีกมากมาย ซึ่งการรู้แบบนี้ถึงแม้จะดูว่ามันง่าย แต่ก็ต้องมีกติกาบ้างเหมือนกัน เขาอธิบาย กติกาคืออะไรหรือครับ ผมถาม ถ้าเธอเลือกความสะดวกสบาย โดยมีคนดึงเธอมาถึงฝั่ง เธอก็จะขาดทักษะ หรือศักยภาพในการพึ่งตนเอง หรือการรู้ด้วยตนเองนั้นไปเสีย และเมื่อถึงริมฝั่ง เธอจะไม่สามารถปีนขึ้นฝั่งได้ เพราะที่นี่มีกติกาอยู่ว่าไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ ทุกคนจะต้องขึ้นไปด้วยตนเองเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเธอมาลอยคออยู่ใกล้ฝั่งแล้ว หากเธอเคยชินกับการพึ่งพาใครสักคน และที่ผ่านมา เธอไม่มีทักษะและพลังอำนาจในการพึ่งพาตนเองเลย เธอไม่มีประสบการณ์ในการว่ายน้ำ เธอไม่รู้จักการประยุกต์ โดยเฉพาะไม่มีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตนเอง เธอก็จะไม่มีทักษะการฝ่าด่านสุดท้ายที่ยากและซับซ้อนนี้ไปได้ เขาอธิบาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ผมถามต่อ เพราะเธอไม่มีอำนาจในตนเอง เนื่องจากเหล่าผู้รู้ทั้งหลายมักจะสร้างความกลัวและการต้องพึ่งพาพวกเขาในอดีต ผู้คนมากมายที่เคยมีประสบการณ์การเข้าถึงสภาวะแห่งปัญญาแบบนี้มาแล้วมากมาย แต่พวกเขากลับบอกผู้คนว่ามันเป็นเรื่องยากเพื่อให้คนอื่นต้องพึ่งพาเขา มีเฉพาะคนพิเศษเท่านั้นจึงจะทำได้ และการเข้าถึงสภาวะแบบนั้นได้ ต้องผ่านขั้นตอน ผ่านการฝึกฝน และผ่านกระบวนการสั่งสมมาหลายภพหลายชาติโดยพวกเขาจะเลือกบอกแต่เฉพาะความรู้มากกว่าบอกวิธีการเข้าถึงความรู้ ทั้งนี้เพราะมีวัตถุประสงค์สำคัญนั่นคือความต้องการให้ผู้คนมองว่าเขาคือคนพิเศษ เป็นคนสำคัญที่เหนือกว่า หรือเก่งกว่าคนทั่วไป เพื่อจะให้คนอื่นเกิดความศรัทธาในตัวเขา ถึงแม้ว่าสัจธรรมหรือความรู้ต่างๆที่เขานำมาบอกเล่านั้นจะเป็นความจริง แต่สิ่งที่เขาปกปิดคือวิธีการที่จะทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงมันด้วยตนเองซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ความลับนี้ถูกเปิดเผย ผู้คนก็จะรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใด เพราะแท้ที่จริงมันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน ถ้าใครเกิดรู้ว่าสิ่งนั้นสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ใครๆก็สามารถทำได้ เขาก็จะหมดความสำคัญและไม่มีใครศรัทธาเขาอีกต่อไป เขาจึงเลือกที่จะบอกเล่าเฉพาะความรู้ที่ตนเองได้มาจากสภาวะนั้น ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้มาแค่บางช่วงบางตอน พวกเขาจึงนำมาเขียนเป็นตำราหรือเป็นคัมภีร์ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ตอบสนองจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่ได้ดีด้วย เพราะธรรมชาติของคนส่วนใหญ่มักต้องการความรู้ที่เป็นสูตรสำเร็จ เขาต้องการให้คนอื่นบอกมาเลยว่าคืออะไร โดยมีต้นเหตุมาจากความกลัวและความอ่อนแอที่ฉันบอกเธอไปแล้วท่านครับ ผมสงสัยครับ และทำไมพระพุทธเจ้าถึงสร้างศาสนาของพระองค์เป็นแบบที่ท่านกำลังพูดมาทั้งหมดล่ะครับ เช่น แต่งคัมภีร์เพื่อให้คนท่องจำ และโดยเฉพาะเรื่องการมีภิกษุสงฆ์ให้ผู้คนกราบไหว้และพึ่งพา ผมถาม อย่างที่ฉันบอกเธอไปแล้วว่าสิ่งต่างๆที่เธอเห็นณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งปัจจัยการเกิดของกระบวนการเหล่านี้ล้วนมาจากพื้นฐานของความอ่อนแอและความกลัวทั้งสิ้นฉันขอเปิดเผยเรื่องที่เธอจำเป็นต้องรู้อีกเรื่องหนึ่งคือพระพุทธเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้วพอรู้กลไกพื้นฐานเหล่านี้ดีจึงมอบหมายให้พวกเธอมาทำหน้าที่แก้ไขความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนี้ณเวลานี้ท่านโพเชอธิบาย มอบหมายให้พวกผมหมายความว่าอย่างไรครับผมถามเพราะผมไม่รู้ว่าไปรับการมอบหมายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ฉันต้องพาเธอมารู้มาเห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เพราะต้องการให้เธอเข้าใจบทบาทและภารกิจของเธอและเพื่อนๆของเธอเพื่อให้รู้เสียทีว่าแท้ที่จริงแล้วพวกเธอเป็นใครและจะต้องทำอะไรนับจากนี้เป็นต้นไปเขาตอบท่านช่วยอธิบายรายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมร้องขอใจเย็นๆเธอได้รู้แน่ๆเอาเป็นว่าขอให้เธอรู้ไว้แค่ว่าคัมภีร์ที่ปรากฏในปัจจุบันนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียนบันทึกด้วยตนเองแต่อย่างใดเพราะเวลานั้นเป็นเพียงการสนทนาระหว่างพระองค์กับผู้คนโดยมีเหล่าคนสนิทผู้ติดตามร่วมฟังด้วยเท่านั้นภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วจึงได้มีการเริ่มจดบันทึกโดยเป็นความประสงค์ของเหล่าพระราชาที่เคารพและศรัทธาพระพุทธเจ้าโดยเกรงว่าข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยเทศนาไว้จะสูญหายไปตามกาลเวลาซึ่งในช่วงต้นเป็นการบันทึกเพียงข้อธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญเรื่องเล่าต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยเล่าและความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธประวัติผู้ที่จดบันทึกนี้คือเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคลหรือเป็นพระอรหันต์แล้วซึ่งทุกคนรู้ดีว่าความรู้ที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหนเมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปีพราหมณ์บางคนได้เล็งเห็นว่าผู้คนให้ความเคารพศรัทธาพระสงฆ์ในพุทธศาสนามากกว่าพวกเขาจึงได้เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระสงฆ์และได้นำจารีตแบบพราหมณ์นำกระบวนการแบบพราหมณ์มาปรับให้เป็นเนื้อเดียวกันซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไปได้เป็นอย่างดีนั่นคือการเกื้อกูลต่อความกลัวและความต้องพึ่งพาให้สมความปรารถนาจึงทำให้เกิดเป็นการแจกแจงข้อธรรมออกมาเป็นหลักธรรมมากมายเกิดเป็นหลักสูตรเพื่อให้เกิดระบบการเรียนการสอนแบบท่องจำมีทั้งเอามาจากข้อธรรมที่พระพุทธองค์กล่าวมีทั้งที่เสริมขึ้นใหม่ทั้งตัดบทที่พูดถึงการเข้าถึงพุทธะหรือลดทอนความสำคัญหรือตีความผิดเพี้ยนไปมีทั้งแต่งแต้มเรื่องราวพุทธประวัติให้มีความวิจิตรพิสดารเพื่อสร้างให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นคนวิเศษมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์โดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสถานภาพของภิกษุสงฆ์ซึ่งเขาได้สร้างพระสงฆ์ให้กลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าโดยนำขนบธรรมเนียมแบบเดียวกับวิถีของพราหมณ์ที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้ากลับมาใช้ดังนั้นการเข้าพบพระสงฆ์จึงต้องหมอบกราบห้ามตำหนิติเตียนพระสงฆ์ต้องให้ความเคารพศรัทธาถึงแม้จะเห็นว่า เขามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อลบล้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ให้หมดไป เพราะพระองค์รู้ดีว่าทุกคนคือดวงจิตวิญญาณที่มาจากจิตเดิมแท้ดวงเดียวกัน ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน และที่สำคัญ พระองค์รู้ดีว่าวิธีการเช่นนี้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพุทธะในตนเอง หรือปัญญาจากจิตวิญญาณของตนเอง เพราะหากผู้คนศรัทธาตัวบุคคล หรือพึ่งพาสิ่งภายนอกไปเสียแล้ว โอกาสที่จะศรัทธาตนเอง และพึ่งพาตนเองก็ปิดลง เมื่อพราหมณ์เดียรถีเข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระภิกษุสงฆ์มากขึ้นมากขึ้น นั่นเท่ากับพุทธศาสนาได้ถูกยึดคืนเป็นของพราหมณ์ไปโดยปริยาย เอาละ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเธอจะได้รู้ได้เห็นอย่างชัดเจนผ่านการเดินทางของเธอ แต่ตอนนี้ฉันขอย้ำถึงใจความสำคัญของเรื่องที่เรากำลังคุยกันก่อนหน้านี้เสียก่อน เพราะมันเปรียบเสมือนเป็นสภาวะที่ถูกมองข้ามมากกว่า สองพัน ปีแล้ว เขาพูด เรื่องอะไรหรือครับ ก็เรื่องสภาวะที่พระพุทธเจ้าค้นพบการเป็นพุทธะที่อยู่ในตนเองนะสิ ซึ่งตรงนี้เป็นกระบวนการที่ลัดสั้นตัดตรงมากที่สุด และกระบวนการนี้เองทำให้เกิดพระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์ได้เป็นแสนๆคนในช่วงชีวิตของท่าน บางคนสามารถเข้าใจได้เลยจากการฟังพระพุทธเจ้าพูดเพียงแค่ครั้งเดียว เขาเสนอ ดีครับดีครับ ผมตอบ สรุปเมื่อพระพุทธเจ้าตระหนักรู้ถึงการเป็นพุทธะได้อย่างสมบูรณ์แล้ว สภาวะที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเป็นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการไต่ลำดับขั้น เหมือนกับกระบวนการเรียนรู้ทั่วๆไปคือ หนึ่ง เขาจะเป็นเนื้อเดียวกับความรัก ความเมตตาได้ทันที เพราะตัวจิตพุทธะ หรือจิตพระเจ้านั้น มีสภาวะการเป็นความรัก ความเมตตาอยู่แล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะมีความรัก เพราะเขาได้เป็นความรักไปแล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาตัดสินใจเป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าเขาจะคิด พูด หรือทำสิ่งใด มันจะประกอบไปด้วยความรักความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝง สอง เขาจะเป็นความอิสระ ความอิสระตรงนี้หมายถึง เขาจะไม่ยอมพึ่งพาใครอีกต่อไป จะไม่สะทกสะท้านต่อความเชื่อใดๆ ถ้าหากความเชื่อนั้นทำให้เขาต้องพึ่งพา เขาจะปฏิเสธสิ่งนั้น เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว มันจึงไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าสิ่งที่เขาเป็นอีกแล้ว สาม เขาจะอยู่เหนือกาลเวลา สิ่งนี้หมายถึงเมื่อเขาเป็นพุทธะแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องรอสภาวะหนึ่งสภาวะใด หรือใช้กรรมวิธีหนึ่งกรรมวิธีใด เพื่อที่จะนำพาให้เขาเข้าไปสู่สภาวะนั้นอีก เพราะเขาเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว สี่ เขาจะมีความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นหนึ่งเดียวนี้หมายถึง เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นพุทธะ และเขาก็รู้ว่าทุกๆคนบนโลกก็เป็นพุทธะเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากใคร ไม่สามารถแสดงออกว่าตนเองสูงกว่าใคร ขณะเดียวกัน เขาก็ไม่สามารถจะแสดงออกว่าตนเองด้อยกว่าใคร ห้า เขาจะประจักษ์รู้ด้วยตนเอง คำว่าประจักษ์รู้ตรงนี้มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างการรู้แบบได้ยินได้ฟังมาเปรียบเทียบเหมือนการรู้ในภาคทฤษฎีกับการรู้ในภาคปฏิบัติหรือการลงมือทำเมื่อเขารู้ตรงนี้แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องสอนความรู้ให้กับใครเพราะเขาได้ประจักษ์แล้วว่าความรู้ไม่ได้ทำให้คนประจักษ์ แต่สิ่งที่เขาสมควรจะสอนคือวิธีการทำให้คนสามารถประจักษ์รู้ได้ด้วยตนเองหกเขาจะเตือนตนได้อย่างเป็นธรรมชาติหมายถึงเมื่อเขามีสภาวะการเป็นพุทธะแล้วสภาวะนั้นจะย้ำเตือนให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับจิตสำนึกร่วมกับความรู้สึกนึกคิดใช้ชีวิตอยู่บนโลกกายภาพได้อย่างสมบูรณ์ปรากฏการณ์ที่แสดงออกมาคือเขาจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีงามเขาจะมีแต่ความสงบสุขที่เกิดจากภายในเขาจะมีแต่ความเบิกบานและเขาจะมั่นคงอยู่กับสภาวะนี้โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับใดๆปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผู้คนส่วนใหญ่คือพวกเขามักจะอ่อนไหวไม่มั่นคงต่อแนวทางนี้โดยมีสาเหตุมาจากพื้นฐานความอ่อนแอและความกลัวข้างต้นถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้วว่าต้องพึ่งพาตนเองแต่เขาก็มักจะไม่หนักแน่น และมักจะหลุดจากการพึ่งพาตนเองได้ง่ายเมื่อถูกชักจูงด้วยความกลัวต่างๆที่มีอยู่มากมายในสังคมดังนั้นคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งที่ทุกคนต้องมีฉันขอนิยามรวมๆว่าความไม่ลังเลความเชื่อมั่นความมุ่งมั่นหรือความกล้าหาญที่จะดำเนินแนวทางพึ่งพาตนเองนี้อย่างแน่วแน่ถึงแม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีความผิดพลาดไปบ้างได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่ทั้งหมดคือทักษะที่จะทำให้เขาก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดไม่มีกรรมวิธีใดจะสำคัญไปกว่าการพึ่งพาตัวเองอีกแล้วเพียงแต่จะต้องมุ่งมั่นและทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเขาอธิบายเอาละการเดินทางนับจากนี้ของพระพุทธเจ้าที่เหมือนสมรู้ร่วมคิดกับเธอจึงได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งเวลานั้นแนวทางแห่งการเป็นพุทธะยังไม่มีความเป็นศาสนาเป็นเพียงหลักการที่ทำให้ผู้คนเป็นอิสระจากความกลัวการเป็นพุทธะเพิ่งจะเริ่มต้นท่ามกลางศาสนาหลักที่มีความแข็งแรงและผูกพันกับทุกกิจกรรมตั้งแต่เกิดจนตายของประชาชนในสมัยนั้นและเกิดขึ้นท่ามกลางนักพจน์นักบวชฤาษีชีไพรเจ้าสำนักเจ้าลัทธิมากมายซึ่งวิถีปฏิบัติของเจ้าแห่งการเป็นพุทธะของเธอนั้นเปรียบเสมือนเป็นพวกกบฏไม่ทำตามขนบดั้งเดิมเมื่อผู้คนให้ความสนใจแนวทางการเป็นพุทธะซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้พวกเขาเป็นได้เลยท่านโพเชเริ่มอธิบายเท่าที่ฟังท่านมานะครับผมรู้สึกว่าเหล่านักพรตนักบวชรวมถึงเหล่าพราหมณ์ปุโรหิตเขาก็ดูเป็นผู้มีปัญญาสามารถเป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้เราจะมีเครื่องบ่งชี้ไหมครับว่าใครคือผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นพุทธะหรือถามตรงๆก็คือพระพุทธเจ้าแตกต่างกับคนอื่นในเวลานั้นอย่างไรครับผมถามนอกจากทุกคุณสมบัติที่ฉันได้สรุปให้เธอฟังไปแล้วฉันจะให้เธอใช้หลักเกณฑ์เหล่านี้จำแนกคนบนโลกออกเป็นห้ากลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ กลุ่มที่สอง คนที่ไม่รู้ว่าตนเองรู้ กลุ่มที่สาม คนที่รู้ว่าตนเองไม่รู้ กลุ่มที่สี่ คนที่รู้ว่าตนเองรู้ และกลุ่มสุดท้ายคือคนที่รู้และบอกให้คนอื่นรู้ เขาตอบ ท่านกำลังเล่นคำเพียงแค่ให้มันดูสนุกใช่ไหมครับ แต่เขาบอกนะครับว่ามันไม่ได้ช่วยให้ผมเข้าใจอะไรมากขึ้นเลย ผมแสดงความเห็น ถึงแม้จะดูเหมือนว่าฉันเล่นคำ แต่มันมีความหมายลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอประเมินไว้นะ เขาตอบ ไหนผมขอดูหน่อยสิว่าคำที่ท่านประดิษฐ์มานี้จะสามารถอธิบายอะไรที่ลึกซึ้งให้ผมเข้าใจได้บ้าง ผมท้าทาย ไม่ว่าเธอจะพูดอย่างไรกับฉัน ฉันก็ยังซื่อตรงต่อเธอเสมอ เธอปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมปรากฏกับเธอ เพราะฉันอยู่กับเธอ เขาพูดนอกเรื่องเหมือนกำลังจะสื่อความหมายที่มีนัยสำคัญอะไรบางอย่าง คนกลุ่มแรกที่ฉันเรียกว่าคนที่ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ ความไม่รู้ตัวแรกนั้นคือ ไม่รู้ว่าตนเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร จะไปที่ไหน และไปอย่างไร เนื่องจากความไม่รู้ตัวแรก จึงทำให้เขาแสดงออกมาเป็นความไม่รู้ตัวที่สองคือ เขาคิดว่าตนเองเป็นเอกเทศ จิตสำนึกของเขาเป็นเอกเทศ เขาจึงดำเนินชีวิตภายใต้ความเป็นเอกเทศนั้นๆ เช่น ตัดสินทุกสิ่งด้วยการสัมผัส รู้ ดู เห็น พิสูจน์ ทุกอย่างด้วยตรรกะที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้ แสดงพฤติกรรมตามสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบ ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวขับเคลื่อนร่างกาย เมื่อมีเหตุการณ์ใดที่ทำให้เศร้าหมอง เขาก็พร้อมจะเศร้าหมอง เมื่อมีเหตุการณ์ใดที่ทำให้เขาโกรธ เขาก็พร้อมที่จะโกรธ เขาจึงเป็นผู้ที่ถูกเรียกขานว่าอยู่ในวงจรของความไม่รู้อย่างสมบูรณ์แบบ และก็ตกอยู่ภายใต้วัฏจักรแห่งการเริ่มต้น ดำรงอยู่ เสื่อมสลาย แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างไม่รู้จักจบสิ้น เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเอาตนเองออกจากความไม่รู้ตรงนี้ได้อย่างไร เขาเริ่มต้นอธิบาย โอ้โห ถ้าท่านพูดอย่างนี้ ผมคิดว่าปริมาณของคนกลุ่มนี้น่าจะเกือบทั้งโลกเลยล่ะครับ ผมตั้งข้อสังเกต เธอลองประเมินเอาเองก็แล้วกันว่ากว่า เจ็ดพัน ล้านคนบนโลกของเธอขณะนี้ จะมีคนที่ถูกจัดว่าไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้นี้มากน้อยแค่ไหน เขาเสริมสิ่งที่ผมพูด อืม นั่นสิ ผมแค่กำลังคิดว่าจะยังเหลือคนพอสำหรับอีกสี่กลุ่มที่ท่านตั้งขึ้นมาไหม ผมถาม มันไม่ใช่เรื่องของปริมาณ เพราะบางกลุ่มที่ฉันจำแนกนี้อาจจะมีเพียงแค่คนไม่กี่คนก็ได้ เขาตอบ ผมชักจะอยากรู้คุณสมบัติของคนกลุ่มที่เหลือแล้วสิว่าเป็นอย่างไร ผมพูด บุคคลกลุ่มที่สองคือคนที่ไม่รู้ว่าตนเองรู้ คนกลุ่มนี้มีบางส่วนเหมือนกับคนกลุ่มแรกคือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร จะไปที่ไหน และไปอย่างไร แต่เนื่องจากบางช่วงบางเวลาที่จิตสำนึกของเขาอ่อนกำลังลง ประกอบกับหากเวลานั้นเขากำลังมีความมุ่งมั่น จดจ่อกับอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จซึ่งบางจังหวะนั้นเองที่จิตวิญญาณภายในของเขาจะปรากฏขึ้นจนสามารถพบกับสภาวะแห่งการรับรู้แบบบังเอิญโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมาจากไหนจนเข้าใจไปว่ามันคือความคิดสร้างสรรค์หรือเป็นพรสวรรค์ของตนเองโดยพวกเขามักจะจดจำช่วงเวลาที่เกิดสภาวะแบบนั้นได้และนำช่วงเวลาเหล่านั้นไปใช้เป็นเทคนิคหรือเคล็ดลับส่วนตัวเพื่อให้ได้ความรู้ใหม่นั้นอีกเช่นบางคนเกิดสภาวะแบบนั้นตอนนอนเล่นบนสนามหญ้าหรือในสวนบางคนเกิดสภาวะแบบนั้นตอนเช้าตรู่บางคนเกิดตอนอาบน้ำบางคนเกิดตอนได้รับยากล่อมประสาทซึ่งผลลัพธ์ของกระบวนการลักษณะนี้แต่ละคนมักจะมีปรากฏการณ์ที่ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เคยเจอมาบางคนอาจจะกำลังสนใจเรื่องการแก้โจทย์สมการเขาก็จะเกิดความเข้าใจโจทย์นั้นทันทีบางคนสนใจเรื่องกวีศิลป์หรือท่วงทำนองเพลงต่างๆมันก็จะปรากฏขึ้นมาโดยฉับพลันบุคคลกลุ่มนี้มักจะเป็นชนชั้นหัวกะทิเป็นผู้ที่สังคมเรียกพวกเขาว่าอัจฉริยะเป็นผู้ที่ค้นพบสิ่งใหม่ๆเป็นผู้นำเสนอแนวคิดใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกมาก่อนจนทำให้เกิดการปฏิวัติ และมีการเปลี่ยนแปลงบุคคลเหล่านี้จะพบอยู่ในทุกสาขาอาชีพบางคนถึงขนาดได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศาสตร์นั้นๆกันเลยซึ่งหากสอบถามกันแบบลึกๆพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขารู้นั้นมาจากไหนรู้เพียงแค่ว่ามันคือจินตนาการซึ่งเขามักสรุปว่ามันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ขนาดคนที่เป็นชนชั้นหัวกะทินี้ยังเป็นแค่คนกลุ่มที่สองเองหรือครับตอนแรกผมคิดว่าพวกอัจฉริยะเหล่านี้จะเป็นคนกลุ่มสุดท้ายเสียอีกนะครับผมว่าไม่น่าจะเหลือคนให้จำแนกอีกแล้วนะครับผมสงสัย มีสิบุคคลกลุ่มที่สามนี้ไม่เหมือนกับกลุ่มที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเพราะพวกเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่รู้เขาจึงออกแสวงหาการรู้หรือการที่ฉันเรียกว่าเป็นคนที่รู้ว่าตนเองไม่รู้หากจะนิยามคนกลุ่มนี้คือใครพวกเขาคือคนประเภทเดียวกับพวกเธอที่เป็นชฎิลดาบสฤาษีชีไพรนักการศาสนานักพรตนักบวชผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่กำลังออกแสวงหาสัจธรรมทางจิตวิญญาณหรือถ้าจะให้จำแนกแบบกว้างๆก็คือใครก็ตามที่เริ่มฉุกคิดได้ว่าการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไม่สามารถทำให้พบกับความสุขหรือความหมายที่แท้จริงเขาจึงเริ่มออกแสวงหามันแต่เมื่อเขาเริ่มต้นออกแสวงหา จึงจำเป็นต้องพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างจากภายนอกตามที่ฉันได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ ดังนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้คือเขาจะเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์เก่งๆ ออกแสวงหาศาสตร์ หรือวิธีการที่จะทำให้เขาเข้าถึงสภาวะการรู้นั้นๆได้ ซึ่งจุดนี้เองเป็นความไม่รู้เรื่องการแสวงหาความรู้ เพราะส่วนใหญ่จะตกหลุมพรางกับความรู้ที่มาจากคนอื่น หรือสิ่งภายนอก เนื่องจากศาสตร์ลักษณะนี้มีหลากหลายกรรมวิธี โดยผู้ที่เคยมีประสบการณ์การรู้บันทึกสูตรสำเร็จไว้ให้เรียนรู้ และใช้สำหรับฝึกฝนกันมากมาย ซึ่งวิธีการที่ออกมาจำเป็นต้องใช้การอ่านเพื่อให้รู้ การท่องจำเพื่อให้การรู้นั้นมั่นคง ซึ่งวิธีนี้ผู้สอนมั่นใจว่าจะได้องค์ความรู้ที่ตรงกัน และผู้เรียนก็ถูกใจ เพราะมันง่าย ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไร ไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตนเอง แต่เนื่องจากตัวของผู้ที่เลือกใช้วิธีการเหล่านี้ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ โดยเฉพาะเรื่องวิธีการได้ความรู้แบบสำเร็จรูป เขาจึงละเลยหรือไม่ให้ความสำคัญกับความสามารถของตนเอง หรือการค้นพบความรู้ที่เกิดขึ้นจากภายใน ซึ่งเมื่อเทียบกับความรู้ที่ได้จากการอ่าน การฟัง หรือการใช้สารกล่อมประสาท มันยังคลุมเครือไม่ชัดเจน จนไม่อาจแน่ใจได้ว่าเป็นความรู้ที่ถูกต้องหรือไม่ มันจึงยิ่งตอกย้ำว่า หากไม่ใช่การอ่าน การฟัง เขาจะไม่มีทางค้นพบมันได้ ดังนั้นในสภาวะปกติที่ไม่มีกระบวนการเหล่านี้ เขาจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาไม่สามารถจะเข้าถึงสภาวะเช่นนั้นได้ หากปราศจากความรู้เหล่านั้น จึงทำให้เขายิ่งห่างไกลจากคุณสมบัติที่แท้จริง นั่นคือการเข้าถึงปัญญาจากจิตวิญญาณด้วยตนเอง เมื่อทำบ่อยขึ้น นานเข้า เขาจึงโหยหาและรอคอยที่จะได้ใช้เครื่องมือที่ทำให้เขามีสภาวะแบบนั้น จึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้พลังอำนาจของเขาหายไปโดยปริยาย ยิ่งนานวัน เขาก็จะยิ่งกลายเป็นคนไร้ความสามารถไปโดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่มีความรู้ท่วมหัว ท่านครับ ผมเชื่อที่ท่านพูดนะครับ แต่ลึกๆ ผมยังคลางแคลงกับประเด็นที่พูดถึงนี้อยู่นิดๆครับ ผมแสดงความรู้สึก เอาอย่างนี้นะ เวลาที่เธอเรียนศิลปะ หากมีครูที่สอนเธอให้ใช้วิธีลัด หรือสูตรสำเร็จมาตลอดตั้งแต่เด็ก เช่น สอนวาดรูปเหมือนด้วยการลอกลายจากภาพถ่าย เพื่อให้การวาดของเธอง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เธออาจจะได้ผลงานที่เหมือนจริงราวกับภาพถ่าย เธอคิดว่านั่นคือศักยภาพที่แท้จริงของเธอหรือไม่ เขายกตัวอย่าง เออ ผมอ้ำอึ้ง ฉันขอสรุปให้เลยนะ เธอจะไร้ซึ่งความสามารถอย่างแท้จริง เธอจะไม่สามารถวาดรูปที่สวยงามเหล่านั้นได้ด้วยความสามารถของเธอล้วนๆ และไม่สามารถจินตนาการผลงานใหม่ๆ